กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุภูสุคนนะครับผมอยู่กับช่องเอิร์ทพากินหรือว่าเอิร์ท ชาแนลครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเอิร์ท ชาแนลแล้วนะครับผม นี่ครับกับข้าวครับ บ้านงานคือเก่า มื้อนี้บ่ได้ไปทุ่งไปท่าครับมื้อนี้ อืม นี่ ฝนตกแห้งไปทางเขาน้าบ่ได้เปียกมื้อนี้เขาบรรยากาศ อยู่บ้านก่อนครับอยู่ตู้เจ้าของนี่ล่ะ บ่ไรห่างมากินเลยครับ ผัดหมี่กินมันข้าวเหนียว ให้พี่น้องแซ่บๆต้มจืดกับผัดหมี่ลืม เปิดใหญ่กันบ้าง กัดกัดกัดพริก ผัดหมี่มาจากงานบุญ อืม ขอบสุดเที่ยงมาละ กินง่ายอยู่ง่ายครับบ้านเฮาครับอีสานบ้านนอกเฮา อะไรก็ กดติดตามไปด้วยครับอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์ได้ด้วยครับ นี่ก็คลิปไปเรื่อยครับเป็นกำลังใจนะครับ ผมนะครับผมจะคลิปไปเรื่อยถ้ามีคนเบิ่งหลายนะครับ นี่จังผมได้เปิดสางอะไรเลยครับ อืม สุดยอด เข้ม เข้มนั่นในพริก <laughs> เข้มแต่ก็แสบครับ จำแห้งเลยนะ ครับเนี่ยฝากกดติดตามช่อง เอิร์ทพากินแล้วเอิร์ท ชาแนล ได้ด้วยครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ว่ากดติดตามแล้วก็เข้ามาเบิ่งรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับสวัสดีครับ